ครับต่อจากอีคลิปนะครับผม จารย์นุ้ยพามายามเบ็ดปลาไหลครับนี่จารย์นุ้ยครับผม
ผมกลับจาก หว่านแหนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเบ็ดปลาไหลกันบ้างครับว่าจะได้ตัวไหม
ครับผม ไปเลยครับผม มาดูเบ็ดปลาไหลนะครับว่าจะได้ตัวไหมครับผม จานนุ้ยลงไปแล้วครับผมยามเบ็ดปลาไหลนะครับผม อยู่แบบบ้านๆนะครับหากินแบบธรรมชาตินะครับผม นี่ยามเบ็ดปลาไหลนะครับ
ไหนไหน
ฝั่งนี้ก็จะเป็นคลองบนนะครับผม คลองที่น้าของผมนะครับนี่ นี่มาดูจานนุ้ยกันนะครับผม มาดูนะครับว่าจะหมานหรือเปล่า เฮ้ยเหมือนมีตัว
ตัวใหญ่นะรูใหญ่
ว้าย เฮ้ย
ตัวใหญ่
<laughs> มาดูกันครับมาดู รอดูว่าจะใหญ่ไหมเฮ้ยหลุด
ไม่รู้ไม่รู้นิ่งเขานู่น
อุ้ย
นั่นบอกว่าตัว
อุ้ยใหญ่ว่ะ
ตัวใหญ่อุ้ย
โอ้โห นุ้ยนุ้ยนุ้ย โอ้ยใหญ่เนาะ
ใส่ไว้ตัวใหญ่เนาะ
หลุดไม่นานเลย
เบ็ดใหม่เนาะ
ดูดูดู
ครับ
โอ้ หมานครับหมาน วันนี้ใส่กี่คันครับ9 คันนะ
ใส่9ครับ
นี่หมานหมาน เฮ้ย เดี๋ยวมาดูอีกคันนะครับผม นี่ก็
อยู่ไหม
มาดูอีกคันนะครับว่าจะหมานหรือเปล่าโอ้มีตัวครับผม
หนึ่งตัวครับในนี้
ตัวใหญ่
มีตัวมีตัว
หนึ่งตัว
ดูใหญ่เนาะ
ก็จะดักทีๆกันเลยนะครับ มาดูจานนุ้ยนะครับ นี่ ดูจานนุ้ยนะครับผม นี่ค่อยๆนะครับโอ้โห โอ้โห โอ้ยมีตัวใหญ่
หนึ่งตัวแล้วครับ
มาอีกหนึ่งตัวนะครับผม
ทำให้นี่กันหมุนให้
2 ตัวนะครับผม
พอผัดแล้วครับนี่
โอ้โหตัวใหญ่เถอะวะ ปลาไหลนะครับผมปลาไหลคลองบ้านๆนะครับผม อยู่ที่บ้านนะครับผม มาดูกันอีกครับผม
ดึงใช่ไหม
มันสาย
คันที่3ครับ
มันไม่ใช่คันนั้น
อันไหน
เนี่ย
อ๋ออันนี้
นี่
ไอ้ที่มันใหญ่เนี่ยมันรู้ดิ
ติดมีตัวไหม
อยู่นะ
เอ้าฮะ เอ้ามีตัวอีกครับผม
มีตัวครับ
โอ้โอ้ได้ปู
โอ้มาแล้วครับ
ปู มา เนี่ย
ปูครับ
คันนี้นะครับ
มาไงครับนี่
คันนี้
มายังไงครับนี่
อุ้ย
โอ้
มาไง ตัวใหญ่ซะด้วย
ไปแล้วครับพี่น้อง
โอ้ สายขาดไหม
ไม่ขาดไม่ขาด
โอ้ย ไม่เป็นอย่างนี้เหรอ
ไหนตรงไหนอีกอันนึง
หมดแล้ว
อ่ะไปปล่อยมัน
ก็ปล่อยลงรูเหมือนเดิมนะครับผม
เอาเบ็ดไว้นั่นแหละ
ดักรูผิดนะครับ
อุ้ยเกี่ยวนิดเดียวเก็บรุด
โอ้นี่ ในรูใหญ่แต่มันยังไม่เอาใช่ไหมสิ มาดูคันต่อไปนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ถึงใช่ไหมสิ
ดูค่ะลองเช็คดูค่ะ
อันนี้ก็รูปอะไรนะครับ
อยู่ไหม
โอ้เหี่ยมันไม่ถึงนะ
น้ำมันแห้ง
โอ้คันนี้ฟาวนะครับผม
ก็อย่ารูมันไปทีไม่ใช่รูปอะไรนี่ ก็อย่ารูปอะไร
จะรู้ดิ น้ำมันแห้ง
นี่ก็อย่ามา5-6 คันนะครับฟาว ไปทางนู้นนะครับผมไม่มีตัวนะครับ ก็ได้2ตัวนะครับ2ตัวใหญ่เลยนะครับผมนี่
หาอะไรใส่นู่นที่ร้อนหาแบบใส่เลย
อยู่แบบบ้านๆนะครับผม
เอ๊ะรู้นี่ที่ใหญ่ที่ มันคอยละ ที่พอเลย
นี่เนี่ย นี่เดียวกันนี่หรือเปล่า
ไม่เดียวกันเลยมันใหญ่กว่านี้
เคยล้างแล้วไม่เอาใช่ไหม คุณรับดูดิเนี่ย
คันนี้มาดูอีกครับผม
นี่ ว่าน้ำมันแห้งที
โอ้คันนี้ก็ฟาวนะครับผม
เดี๋ยวกล้วยบอกที่ใส่หนังสด สองอะไร
ตอนนี้กำลังโกยใหม่นะครับผม ใส่ใหม่นะครับ นี่ก็ได้2นะครับที่เหลือฟาวนะครับ ผัดเผ็ด ต่อไป
เผ็ดครับ
นี่ใหญ่มากนะครับประมาณ
โอ้โห
เลยครึ่งไหม
เต็มขา
เลยครึ่งไหม
น่าจะประมาณครึ่งโล ประมาณครึ่งโล
ครับผม
นี่มาแล้วมาแล้ว
นี่นะครับโกย
หัวก็
กำลังจะเดินกลับนะครับ มาเจอรูนะครับผม โกยกันนะครับผมมาดูกันนะครับ
ไหนรู้ไหน
เนี่ย
ใหญ่ไหม
ไม่ถึงแล้ว
ไปไงนะ
นี่แหละ
เฮ้ย
นี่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 
เฮ้ยเฮ้ย
คุยรับไปคุยรับไป คุยรับไปก่อนทีเนี่ยมันคุยรับไปไกลๆมั้งน่ะ
มาเสียบน้ำ นี่นี่มัน รอตรงนู้นพี่นุ้ยมันจะโผล่ตรงนู้น
มาดูกันนะครับผม
นั่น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 
เฮ้ย
นี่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 หัวมันอยู่นี่
ตามล่าปลาไหล เอาละครับผม
นี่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  เฮ้ย
นี่เฮ้ยพี่ เรียบร้อยนะครับอีกหนึ่งตัว เต็มตา มีตัวนะครับ นี่ เป็นเป้งอีกตัวนะครับตัวที่สาม ไม่ได้ใส่นะครับโกยเอาเลยนะครับ โอ้เต็มกระทะแน่
นี่เกาะน้ำมือ ทำอะไรคน
นี่เดี๋ยวไม้ฟาดตัวนี่
น่าจะ
ครับก็ได้3ตัวนะครับคลิปนี้ ครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมฝากกดติดตาม กด Subscribe นะครับผม ครับสวัสดีครับ